เจสอยู่ไหนวะเจส
หนีตำรวจอยู่ไอ้เหี้ยโดนไล่เนี่ย
Cause I got you in my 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 mind
ว่าไง
โอ้โห
อืม
โอ้โห
อร่อยอยู่
โอ้โห กินส้มตำไปแล้วพี่กินไหม
อ๋อเพื่อนเขากวางเพื่อนเขากวาง เนี่ยเพื่อนเข้ามากันแล้วเพื่อนเข้ามากันแล้ว จะให้ปื๊ดพูดแทนแล้วกันนะครับ ปื๊ดน่าจะกลางกว่าผม เพราะว่าเดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวมัน ดูไม่ดี
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ ครับ
อย่างเรื่องหนึ่งก่อนนะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น DMHLD หรือ MKQ เนี่ย ทักเบอร์ส่วนตัวพี่มายืมรถเนี่ย ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ยินพร้อมกันนะครับว่าผมไม่ให้ใครยืมนะ อันเนี้ย แต่ผมต้องอธิบายก่อนนะ ผมไม่ได้ใครยืมนะ คือผมค่อนข้างที่จะ เป็นกลางสำหรับทั้งสองแก๊งเวลาตีกัน ฝั่งหนึ่งก็ลูกอีกฝั่งหนึ่งก็น้อง ผมอะไม่เข้าไปยุ่งตรงกลาง ก็คือปล่อยให้เล่นกันอะ แล้วทีเนี้ย การที่ผมอะปล่อยให้เล่นแล้วอะ เหมือนทั้งสองฝั่งอะยังมองคนละภาพกันนะครับ เหมือนไม่ได้มองภาพเดียวกันว่า อะไรที่มันเป็นสีสัน หรืออะไรที่มันเป็นความแค้นอะ มันแยกกันไม่ออกเลยตอนเนี้ย พี่อยากให้เวลาเราเล่นกันแล้วอะ อยู่ในพื้นฐานของคำว่าเล่นเพื่อความสนุกครับ เอาหูกันมา เอาปากกันมาไหมครับ ได้ยินกันไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ่ะ ผมอยากให้ ถ้าจะตีกันอ่ะ มันไม่มีต้องมีเรื่องบาดหมางหลังจบได้ไหมอ่ะ คือแบบเล่นกันแค่ ก็แค่จบกันใน story อ่ะ เวลามี story พี่ไม่ติดนะ เวลาที่พี่ไปนั่งดูเขาบัฟกันอะไร พี่ก็ มองว่าเออ มันก็สนุกดี พี่ก็เป็นผู้ชมที่ดีอ่ะ ไม่ก้าวก่าย ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ช่วยเหลือ แต่ตอนเนี้ยเหมือนทางเพื่อนพี่อ่ะ มันมีเอฟเฟกต์ตรงที่ว่า เหมือนมีใครมาลำหรือมาว่า
สองฝั่งสองฝั่งใช่สองฝั่ง
มาช็อปไหม มีทั้งสองฝั่งเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่อยากเป็นคนกลางเรา
ก็ส่วนนี้คือเราต้องบอกนายด้วยนายก็มีความผิดนะ ตรงที่นาย ไม่กลางก่อนน่ะ
เราก็ เราก็อ่ะถ้าจะบอกว่าเราผิดอ่ะเราไม่เถียงเพื่อนแต่เราไม่คิดว่าภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้ตอนแรก
อืม ได้ วันหลังอ่ะผมจะอย่างนี้ครับ
เราคิดว่าแบบมันจะสนุกสนุกกันไงไม่คิดว่ามันจะแบบเป็นแบบนี้
ถ้า อืม อืมอืม เข้าใจเข้าใจ
โอ้มาปูนหน่อยมาปูนหน่อย ฮัลโหลวอหนึ่งเรียกวอสอง
อืม
คุยกันอยู่ไอ้เซนเบา
เหนือความคาดหมายเกินไปอ่ะอันเนี้ย
เหนือการควบคุมด้วยนะ อยากให้เล่นกันเพื่อความสนุกอะพี่ชอบนะเวลาแก๊งผู้หญิงเขาตีกันมันสนุกนะนั่งดูพี่ก็นั่งดูเพลินๆเดียว แต่อะไรที่มันเกินขอบเขตอะก็อยากให้ แบบยั้งยั้งหน่อยอะอะไรที่มันสองแง่สองง่ามอะ พูดง่ายๆเลยแหละ มันคือพื้นฐานไม่ใช่พื้นฐานของการเล่นแก๊งเรามันคือพื้นฐานของการเป็นคนอะ
อยากให้แบบเป็นถ้าจะแบบว่า
อันนี้เลยอะ
ตัดสินอะไรกันอะเป็นบางบอลอย่างเดียวดีกว่า รอบหลังถามหาบางบอลไปเลยจบ พี่จะได้สบายใจด้วยพี่ไม่อยาก
อืม
ปื้ลองสื่อความหมายของเราหน่อยเพื่อน
ไม่แต่ตอนเนี้ยมันรู้สึก คือเพื่อนเราตอนเนี้ยเขาแบบว่าเหมือนกำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนน่ะ คือเขาเหมือนโดนมรสุมชีวิตมา พี่ก็ไม่อยากให้เพื่อนพี่อ่ะได้รับอะไรที่มันแบบรู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจ มากไปกว่านี้ด้วยส่วนเรื่องอะไรที่ถ้ามันอยู่ในกฎในเกณฑ์อ่ะผมว่ามองว่ามันไม่จำเป็นต้องมีคนกลางอะไรเว้ย มันรู้ดีชั่วมันรู้อยู่แล้วอ่ะอยู่ที่ว่าเราจะทำกันหรือเปล่า เราแค่ไม่สองแง่สองง่ามกันอ่ะสุดท้ายจบก็จบกันไปเดี๋ยวเรามี story เราก็ค่อยเล่นกันใหม่มันก็ ปกติใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เวลาเล่น story อะเราควรอยู่กันให้ครบๆนะ เวลาขอโทษขอโพยอะไรกันอะแบบเออจบแล้วเดี๋ยวเล่นกันใหม่นะอะไรประมาณเนี้ย มันก็เป็นตาม story ก็เดี๋ยวก็ไปฟาร์มของทำของก็เล่นกันใหม่แก้มือกัน เราไม่ใช่จะแบบเล่น story เดียวแล้วก็ล้มหายตายจากกันไปแล้วอ่ะ แต่ถ้าวันไหนจะล้มหายตายจากกันแล้วก็บอกนะเดี๋ยวพี่จะไปนั่งดูด้วยน่าจะสนุกอ่ะ นะ น่าจะเดือดกันอ่ะ ตอนนี้มันมีฝ่ายไหนที่รู้สึกว่าไม่โอเคกับอีกฝั่งหนึ่งไหม อ่ะเดี๋ยวพี่จะรับฟัง
โนครับ
สักนิดนึงนะแต่พี่ขอไม่ ออกความคิดเห็นอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวรับเรื่อง
ได้ครับ
รับฟังอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือตั้งแต่ถ้าเกิดเรื่องมาวันนี้อะถ้าเอาจริงๆคือเมื่อวานหนูได้พี่ชัปเปอร์มีการโทรมาหาหนูแล้วก็ถามว่า
ครับ
โอเคเล่น story เป็นยังไงบ้างมีอะไรเกินเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็บอกว่าเออก็ยังไม่มีอะไรนะคะในแบบหนูก็ปกติดีอะไรอย่างนี้ไม่ได้มีอะไรเกินเลยซึ่งเขาก็บอกว่า โอเคถ้ามีอะไรเกินเลยสามารถบอกได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบว่า
อืม
เตือนเตือนให้อะค่ะทางฝั่งนั้น แล้วทีนี้พอหนูตื่นมาเมื่อเช้าอ่ะ คือ มันก็เกิดเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นซึ่งหนูมองว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้น
อืม
เดี๋ยวหนูขออนุญาตส่งให้ป้าดูด้านนอกนะคะว่ามันคืออะไร
เพราะปกติคือข้างนอกอ่ะ ก็จะไม่พยายามไม่คุยข้างนอกแล้วก็จะไปอยู่คุยกับแค่ในเกมอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกใช่ป่ะ
เข้าใจค่ะเข้าใจ คือทีเนี้ยมันเป็นเรื่องด้านนอกอะค่ะที่เป็นเขาเข้าใจผิดไปเองแล้วก็มีแชทมีหลักฐานทุกอย่างที่เข้าใจผิด
อันนี้ มา ได้ส่งมานะส่งมา แต่
สุดท้ายแล้วเขาก็เข้าใจว่าไม่ได้เป็นหนูแล้ว
แต่อันนี้เห็นนะเดี๋ยวขอขัดนิดนึงอันนี้คือเห็นนะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวป้าแบบถ้าโดนอะไรอย่างเงี้ยจะไม่แก้ตัวนะจะอยู่เฉยๆ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ
ยังป๊าป๊าอันนั้นคนละอันอันนี้ครับใช่ใช่อันนี้เป็นอันเมื่อเช้าเลย9
อ่ะอ่ะ อ่ะเหรอ หลายเหตุการณ์ว่ะ
โมงเช้า
อ่านะ
ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันคุกคามกันมากเกินไปแล้วถ้าน้องจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องอ่ะก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าน้องอ่ะเป็นคนแชทมาเองว่าเออก็ให้ไปหาตัวคนทำมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อือฮึ แต่อันนี้มันก็มีกฎของประเทศอยู่เนี่ยโซเชียลอะไรอะไร private อะ แล้วก็
ใช่ค่ะใช่ซึ่งหนูก็อันนี้คือหนูพูดตรงๆว่าหนูไม่ได้หยุดแค่นี้แน่แน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างสำคัญแล้วหนูก็
อืม
คุยกับทางหลังบ้านของหนูแล้วอะไรเงี้ยก็มีคนที่จะพร้อมช่วยเหลือเรื่องที่
อืม
เรื่องดำเนินตามกฎหมายเพราะว่าเรามีการเจรจาไปแล้วแล้วคือ
อืมแต่
ทางฝั่งน้องอ่ะ
อืม
รับรู้แน่นอนเพราะว่ามีแชทอะไรหลุดมาแล้วก็ยังไม่หยุดด้วยตอนนี้คือ
อืมอ่า
พูดกันแชทที่หลุดมาก็คือพิมพ์ประมาณว่าแบบเดี๋ยวรอกูคุยกับ พี่ตีพี่บอลให้เสร็จก่อนแล้วมึงค่อยแบบปล่อยทีเดียวเลยอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าอันนี้เดี๋ยวเบรกนิดนึงคือทั้งเนี้ยอาจจะเป็นบุคคลที่สามหรือบุคคลที่สี่อะไรเงี้ยไม่รู้นะ
ก็คือยืนอยู่ตรงนี้แหละครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูพูดใน part
พี่ลินเมื่อวานพี่โทรหาหนู
เนาะ
ในไหนอะ
ในเมืองค่ะ
อืม พี่ก็ไม่คิดนะว่ามันจะไปถึงตรงนั้น
อ่ะงั้นหนูพูดตามตรงนะ
ใช่ค่ะหนูก็ไม่คิดว่าจะไปถึงอย่างนั้นพอ
อ่า
งั้น
เมื่อเช้า
อ่า
ใน
มันเกิดยังพูดไม่จบเลยค่ะ พอเมื่อ
ค่ะ
ใจเย็นครับ
เช้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาหนูเองก็ตกใจเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะแบบ
ค่ะพูดเลย
เออไปถึงขนาดนั้นที่แบบว่าจะทำกันได้ลงคอเพราะว่ามันแค่เรื่องในเกมแล้วมันเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจผิดไปเองสุดท้ายแล้วเขาก็รู้ว่า หนูไม่ได้เป็นคนทำแต่เขาก็ยังไม่หยุด แล้วเขาก็มีการโพสต์ขู่ด้วยว่าแบบ
อ่าอ่า
อืมประมาณนั้นว่าแบบ
อ่าอันเนี้ยขอ ได้ครับเดี๋ยวขอฟังของสกาเลตเป็นยังไงครับ
อ่าโอเค
นะครับ
งั้นพูดใน part กลับกันนะคะอันนี้พูดในเชิงที่โอเคหนูอาจจะไม่ใช่เจ้าตัวเนาะแล้วก็จะไม่กล่าวถึงบุคคลที่สามหรือสี่หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าในสมการเนี้ยมันมีน้องอยู่จริงใช่เหมือนที่หนูบอกไปเลยว่ามันมีสมการเนี้ยอยู่แต่ใน part ที่เขาเลือกที่จะพูดว่า จะไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ได้เขาไม่สามารถรับรู้ผ่านแค่การพิมพ์โดยการที่เขาใช้ มุมมองของเขาคนเดียวได้ซึ่งจริงๆอันนี้หนูต้องพูดนะคะว่าตัวน้องเองอ่ะก็ต้องมี protect ตัวเองเพราะว่าสิ่งที่น้องโดนมาเนี่ยก็เป็นฝั่งเขาที่เลือกที่จะเคยมีการอ่ะนำข้อมูลผิดๆหรือสิ่งที่เขาเคยโดนมาแล้วกล่าวหาว่าน้องคนนี้เนี่ยทำซึ่งน้องเนี่ยไม่ได้ทำสามารถใช้การตรวจเช็คหรืออะไรใดๆได้เลยดังนั้นถ้าน้องผิดจริงให้ดำเนินการไปเลยอันนี้หนูจะไม่
อือฮึ
protect น้องแต่ว่าอันนี้หนูพูดในมุมที่โอเคอาจจะมีคนฟังหรืออาจจะอะไรใดๆทั้งสิ้นหนูขอพูดนะตรงนี้ว่าน้องหนูก็ต้อง
ครับ
protect น้องหนูด้วยเช่นกันในเมื่อน้องบอกและยืนยันมาแล้วว่าโอเคน้องไม่ได้ทำดังนั้นคุณมีหลักฐานคุณไปแต่สิ่งที่คุณเคยทำคุณก็อย่าลืมว่ามันจะตีกลับมาย้อนโดนตัวคุณหรือเปล่าอันนี้หนูพูดในฐานะที่
ถูกครับ
หนูฟังทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะและตอนแรกคือทางพี่เลือกที่จะไม่เข้ามาคุยแต่พี่เลือกที่จะใช้น้องของพี่เข้ามาสื่อสารตรงกลางหนูว่ามันไม่ใช่เป็นแบบนี้หลายๆรอบเลยในทุกๆเรื่องดังนั้นอันนี้พี่ต้องมองย้อนกลับไปแล้วว่า
อืม
ว่าไงเพื่อนว่าไงว่า
สรุปคือจริงๆแล้วเนี่ย มันผิดแค่ฝั่งเดียวไหมหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องข้างนอกคุณโตกันแล้วทั้งคู่อ่ะคุณแยกแยะออกไหมก็ต้องมองกันตรงนี้จริงๆเพราะว่าหนูพูดตามตรงว่าน้องก็ถูกกล่าวหาแรงเหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องผู้ชายไม่ว่าจะเรื่องนู่นนี่นั่นหนูไม่เอ่ยชื่อน้องนะคะดังนั้นหนูแค่รู้สึกว่าการที่ไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนแฉหรือว่าเป็นคนทำอะไรใดๆทั้งสิ้นซึ่งเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วด้วยการกระทำที่จงใจหรือไม่จงใจของตัวคุณหรือของตัวน้องหรือของอะไรใดๆทั้งสิ้นหนูคิดว่าเนี้ย
อืม
โตกันแล้วอะค่ะมันควรแยกแยะ
อืมอืม
แล้วคิดดีแล้วใช่ไหมว่า step ที่1 2 3คุณมีผู้ใหญ่หนูทำไปเลยคุณทำไปเลยค่ะหนูไม่ซีเรียส
อืม
หนูให้น้องหนูอะพร้อมรับในสิ่งที่ถ้าสมมติน้องทำจริงๆน้องก็ต้องยอมรับแค่นั้นค่ะดังนั้นตรงนี้หนูแค่ว่าจบแค่ด้านนอกไปเลย
แต่เอางี้ดีกว่าครับ ผมเข้าใจเรื่องแล้ว น้อง สกาเลตพี่ว่าพี่เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วแต่พี่จะขออย่างเงี้ยคือถ้ายังแบบว่า
ได้ค่ะ
ถือว่าพี่ขอแล้วกัน ขอให้เรื่องเนี่ยมันต่างฝ่ายต่าง แยกย้ายดีกว่าครับไม่อะไรต่อกันแล้วอะคือเรื่องเนี้ยยกไปเดี๋ยวครับเลิกแซะเรื่องอะไรกันดีกว่าทั้งสองฝ่ายนะ
เอาจริงๆอ่ะหนูแบบ
มัน สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวปาฟังยังพูดไม่จบ
ได้ปะได้
คือต่อให้เราชนะในสงครามเนี่ยในการเถียงกันน่ะเราก็ไม่ได้มิตรภาพเพิ่มนะเราก็ได้ศัตรูเพิ่ม พี่อยากให้ยึดข้อเนี้ย อ่ะ อ๋อโอเคโอเคนาย
เล่นสนุกสนุก
ได้ได้ ได้แต่เรื่องเนี้ยพี่อยากให้โอ้ลืมเลย พี่อยากให้ ยุติเรื่องนี้กันอะอยากให้ อยู่ในขอบเขตนะครับ
โอเคค่ะเอางี้ก่อนในฝั่งของ Monkey Queen หนูรู้สึกว่า ใน part นั้นคือตัดไปก่อนนะคะคือถ้าสมมติจะอะไรกันที่มันเป็นอะไรนอกโลกหนูรู้สึกว่าไปเลยไปเคลียร์จะทำอะไรทำแต่ว่าใน
ทำไม map มันไม่โหลดวะ
part ตรงเนี้ยหนูรู้สึกว่าขอให้เล่นกันสนุกสนุกพอในเนี้ยขอให้มันเป็นมวลสารของ
เป็นอะไรอ่ะ
story จริงๆหรือความรู้สึกของตัวละครที่อยู่ในนี้จริงๆดังนั้นการซื้อ story ใช่หนูอันนี้หนูพูดก่อนว่า
ทิศทางเดียวกันนะ
ถ้าสมมติมีน้องคนไหนที่ มีการแซะที่มันไม่ได้เป็นมวลสารหรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจาก story ในเมืองตั้งแต่เราเข้ามาในเมืองก้าวแรกที่เหยียบเข้ามาในเมืองอ่ะหนูจะเอาน้องออกแค่นั้นแล้วก็จะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อันนี้ในฝั่งหนูแต่ว่าในฝั่งของความรู้สึกของ
อืม
Diamond Head Lady หนูไม่แน่ใจว่าตัวเขาเองมีความรู้สึกยังไงถ้าสมมติเอาจริงๆอ่ะหนูรู้สึกว่ามันมีแค่3แก๊งหรืออาจจะมีอนาคตมีแก๊งที่4อะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือแค่อยากเล่นสนุกสนุกถ้าจะจอยมูดจอยอะไรกันจอยไปแต่หนูแค่รู้สึกว่าโลกเนี้ยค่ะเมืองเนี้ยเนี่ย
อืม
หูตามันกว้างไกลมากดังนั้นแบบทำอะไรกันอ่ะดังนั้นอยากให้
อืม
ก็ถ้าสมมติมันจะเป็นหูตาในเมืองอ่ะก็ขอให้มันเป็นเรื่องในเมืองแล้วก็เป็น story ในเมืองต่อไปแค่นั้นแล้วก็แบบไม่ต้องมาอะไรกันแล้วแบบไม่ต้องมีความแบบเล็กๆน้อยๆหรือถ้าอยากจะแบบมีบ้างกรุบกริบสีสันหรือรู้สึกว่าไม่โอเคจริงๆก็ด้านนอกแต่คุณก็เคลียร์ตัวเองกันแล้วก็ในเมืองไม่ต้องมายุ่งกันนะคะหมายถึงแบบหนูรู้สึกว่าให้เล่นสนุกสนุกดีกว่าเพราะจริงๆก็ต้องพูดตามตรงว่า
อืม
เราก็เคยเล่นด้วยกันมาหนูรู้สึกว่ามันไม่
อ่าเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
แค่นั้นเลยอ่ะหนูว่าแค่นี้ในพานี้
อืมงั้นหนูขอพูดได้ยังคะ
อ่าพูดได้ว่าซีรีนะ
คือจริงๆอะเรื่องในเมืองอะหนูก็ไม่เคยไปหาเรื่องแบบว่ายังไงอะเรื่องเล่นอยากเล่น story อะก็เป็นฝ่ายเขาที่อยากมาเล่นด้วยก่อนโอเคแต่ตอนแรกหนูก็ไม่ได้พร้อมก็ไม่ได้ตอบรับ
อืม อืม
เมื่อพร้อมก็ถึงไปตอบรับแล้วก็มันไม่มีเรื่องอะไรเกินเลยเลยครับนอกจากมีเรื่องวันนี้เฉยๆนั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งแบบพี่ว่า
อืม
น้องสกาเลตน่าจะรู้อยู่แล้วว่าน้องหนูทำอะไรเพราะพี่ก็ไม่เคยแบบว่า ไปพูดหรืออะไรนะคือจริงๆอะพี่อะเป็นฝ่ายที่แบบเงียบแล้วก็ไม่พูดอะไร
อ่าหนูอืม อืมอืม
ไม่ตอบโต้พี่ไม่เอาจริงๆป่ะพี่แบบไม่อยากให้มันไปไกลอ่ะจริงๆพี่เลือกที่จะเถียงหรือเลือกที่จะพี่เลือกที่จะทำแบบที่แบบเขาทำก็ได้อ่ะแต่พี่
อ่าหนูเข้าใจ
อืมอืม
ไม่ทำครับพี่ไม่ทำแป๊บหนึ่งนะครับพี่ไม่ทำแล้วพี่ก็อยู่เฉยๆมาตลอดเลย
แต่ใน part อือฮึ
แบบแค่อยากให้เรื่องมันจบอ่ะ แค่นั้นเอง
อืมอืม
สิ่งที่พี่ทำได้คือเฉยพ่อปาพี่ก็บอกว่าเออให้อยู่เฉยๆ
โอเค
แค่นั้นพี่ไม่ได้ยุ่งไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรเลยจนมัน
แต่มันมี part หลักฐานมาไงพี่หนูก็เลยแค่รู้สึกว่า
ค่ะหลักฐานพี่
ดังนั้นตรงเนี้ยหนูว่าไม่ต้องยกมาแล้ว
อืม
มันมีเป็นแบบเป็นอะไรใดๆเลยพี่ดังนั้นหนูแค่รู้สึกว่าอ่ะตรงเนี้ยเราไม่ต้องมาพูดกันแล้วหนูว่าพูดไปมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะคือถ้าในเมื่อเราคุยกันว่าตอนเนี้ยเราเฉยละ หนูจะดัดสันดานน้องที่มันให้มันเฉยให้มันอยู่แค่ในกรอบดังนั้นในเรื่องเก่าๆอย่าให้หนูต้องพูดหรืออย่าให้หนูต้องรู้สึกว่าในเมื่อหลักฐานที่เราเห็นหรืออะไรเงี้ยมันมีทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วดังนั้นหนูพูดตรงๆว่า
อือฮึ ไม่เอาตรงๆที่น้องทุกคนออกไปอ่ะพี่ไม่เคยไปพูดกับใครนะว่าแบบอะไรยังไงสุดท้ายแล้วพี่ก็บอกแล้วว่า
จบ
โอเคน้องไปทำแก๊งแค่นั้นอันนี้คือ part ของพี่ไม่ว่าต่อหน้าตรงนี้หรือตรงไหนพี่พูดแค่นี้เลยแต่พี่ไม่รู้ว่าน้องอ่ะพูดอะไรกันบ้างแต่คือในมุมพี่ใครถามพี่ก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะน้องไปทำแก๊งแยกกันแค่นั้นในมุมของพี่ซึ่งเรื่องที่มันเกิดขึ้นวันเนี้ยถ้าสกาเลตเข้าใจความรู้สึกในความเป็นพี่จริงๆอ่ะสกาเลตจะเข้าใจว่ามันไม่ควรลากออกไปถึงขนาดนั้นสกาเลต
อืม
มันเกินไปถ้าหนูมอง
มันมีการลากกันไปกันมาพี่เอา
ในมุมแบบความเป็นคน
วัวสีเหลืองๆส้มๆอ่ะถูกไหม
ครับผมสีเหลืองครับ
reset นะช่วงเลิก
ผมก็อยู่สีเหลืองเหมือนคุณ
เลิกแล้วต่อกัน
ผมก็ตีวงนัวโดนคุณไง
ไม่ก็วงนัวผมเข้าใจ
วงนัวแต่ไอเรียกหนึ่งหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่าใครเปิดก่อนแต่
สนุกครับ
มุมมองผมอ่ะ
วิ่งไปถามคุณดีๆแล้วคุณก็มาไล่ด่าผม
เครียดเกินไป
วิ่งถามดีๆได้
ผมมาถามอ่ะมันก็ไม่ดีหรอกครับแต่ผมว่าก็อยู่ทีมเดียวกันมึงตีกูทำไมแล้วคุณก็มาด่าผมถูกไหม
ไม่เนี่ยอันนี้พูดดีแต่
แล้วก็อย่าไปสร้างศัตรูอะไร
ทั้งที่จะไม่รู้จักกันคือกูมันพูดดีตรงไหนครับเนี่ย
พี่ขอพูดอย่างนึงคือ
อาจารย์ผมอาจจะพูดไม่ดีแล้วคือคุณมาด่าผมถูกไหมอันนั้นมันคือคำด่าถูกไหมครับที่ผมไปพูดกับคุณมันเป็นคำด่าเหรอ
เพราะว่าสองฝั่งกดดันมากที่ไม่อยาก
พี่เอาแค่
ต่อไปเป็นบอลกับปื๊ดแล้วกันนะ
พี่ผมคนสุโขทัย
เข้าใจใช่ไหม
ผมอาจจะใช้คำพูดไม่ดีหรอกผมอาจจะขึ้นกูขึ้นมึงอ่ะแต่ว่าแล้วคุณมาด่าผมอ่ะคำพูดผมอ่ะมันเป็นคำด่าคุณถูกไหมที่ไปถามว่าเมื่อตีกูทำไมเนี่ยทีมก็อยู่ทีมเดียวกันอันนี้คือคำด่าถูกไหมครับ
ด้านนอกหนูก็เลยคิดว่าโอเคให้มาคุยเรื่อง
คือคำด่าถูกไหม
ไอ้คอป
ขึ้นวันนี้เพราะว่า
ไอ้คอปใจเย็นไอ้คอป
ให้เรียกมา
ใช่ก็ผมไม่เข้าใจอ่ะไอ้เนี่ยผมว่ามันมันอาจจะหยาบก็จริงแต่ว่าเนี่ยคือแล้วต้องมาด่าสวนด้วยเหรอผมก็ถามผมว่าผมก็ไม่ได้เป็นคำที่แบบโอ้ยฟังแล้วจะตายเลยอ่ะมันแย่ขนาดนั้นเลยอ่ะ
คุยเรื่อง
ตอบผมพูดหน่อย
ได้ไงหนูว่าขอโทษแบบพี่
ว่าไงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ไม่มาคุยนี้ไหมแยก
แค่ว่า
อย่าไปไหนอย่าไปไหน
ไม่เมื่อกี้ผมไปปรับวงตะโกนผมไม่เห็น
โอ้โห1 วันพันเหตุการณ์ว่ะเฮ้ย
มากเลยเหรอมันคือมันหยาบมากเลยครับผมไม่ได้ตั้งใจหรอกผมก็ลงเกมตอนนั้นผมโดนคุณไล่ตีผมวิ่งไปหาคุณอ่ะ
ใช่ครับ
คุณมาด่าผมก็เลื้อนนะคุณบอก
เดี๋ยวไปเอาทูเดี๋ยวกูเอาต่อไป
บอกเนี้ยใช่ไหมใช่ไหมไม่แล้วมันต้องด่าผมขนาดนั้นเลยเหรอผมเลื้อนใส่คุณเหรอ ให้วิ่งไปถามคุณอ่ะ
ไม่ผมก็ตีปกตินะ
ไม่ก็
จ้องหน้ากูกูไม่ชอบไม่ต้องแทงมาจ้องหน้ากูเฉยๆตัวเนี้ยมันจ้องหน้ากูไอ้หัวเขียว
อย่าพี่พอแล้วพอแล้วโอ้ย
แต่ผมแค่ไม่เข้าใจอ่ะคือมันมีวงที่คุณแยก
บอกแล้วพี่มาดูก่อน
คือตอนแรกใช่ไหมมันตีจบวงรวมมาแล้วแล้วคุณก็มาไล่ตีหลังผม
ไม่ชอบอ่ะ
ผมไม่ได้ตีคุณนะผมก็ยืนนิ่งๆคุณก็มาตีผมอีกก็เลยถามว่าแล้วจะมาตีผมทำไมผมไม่เข้าใจ
จูบดิน้อง
คุณมาด่าผมว่าเลื้อนผมไม่เข้าใจ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนคนไหนที่มีปัญหาด้วยอันนี้ใคร
ผมครับพี่
เสือใบเหรอ
ชื่อแมปมันเป็นอะไรวะ
เป็นไงไหนเล่าสิ
ไอสัตว์
ต้องออกไปสภาคนหนึ่งดิ
ผมตีวงมาปกติ
สภาเรียก
แล้วผมก็เหมือนไปตีโดนเขามั้งไปตีโดนเขาแล้วเขาก็
บูมสภา
พอแยกพวกเขาก็ตีสวนหนึ่งหนึ่งกันพี่แบบเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะแบบอยู่ทีมเดียวกันอ่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาขึ้นกูเครื่องมือแล้วผมก็ด่าเขาว่ามึงเลื้อนอะไรเนี่ยมึงเลื้อนอะไรเนี่ย
อืม
ครับผมก็แค่นี้ครับ
เล่าของมึงเลยครับ
ฟังมุมผมมาหน่อยคือผมอ่ะผมเล่นใช่ไหมมันก็จบตรงวงรวมมาแล้ว แล้วก็คือเขามาตีหลังผมอ่ะไม่หยุดนะ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้สวนนะตอนนั้นผมยังไม่สวนนะจนมันแยกมาอีกปุ๊บแล้วก็มีตีอีกก็ถึงมาตี1-1ตรงนั้นนะครับ ผมก็เลยถามพอจบตรงนั้นผมก็เลยตื่นไปถามว่าเออ เนี่ยมาตีกูทำไมทีมก็อยู่ทีมเดียวกัน เขาบอกผมว่าผมเลือนเขาบอกมาเนี่ยครับพอเลือนมึงมาเลือนอะไรเนี่ยมึงเลือนเหรอ
ตัดเลย เดี๋ยวกูตัดจบให้มึงรู้ไหมว่าไอ้เสือใบเนี่ยมันน้องเก่ากูที่อยู่ที่
ผมไม่รู้ครับพี่ผมไม่รู้คือผมไม่รู้คือผมรู้อ่ะมันก็อาจจะอีกแบบหนึ่งแต่คือ มันก็รวมเกมตอนนั้น
กูรู้ว่าตอนนี้มันเป็นแบบนี้มึงก็ปัจจุบันส่วนไอ้เสือใบมันก็อดีตแต่มันก็มีความดีที่เคยทำให้กูมาเยอะ มึงไปมัดมือแทงกันแค่นั้นจบกูไม่ตีหรอก เอาไหมมึงไม่ชอบกันไม่ใช่หรอมึงจะเอาไหม
ผมไม่ได้ไม่ชอบกันผมแค่อยากมาคุยเคลียร์ครับคือแบบ อยากให้
ก็นี่ตอนแรกกูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมันถ้าไม่ใช่มันกูจะเป็นอีกแบบแต่พอมันเป็นน้องกูมึงก็รู้นิสัยกู เอายังไง
ไม่ว่างไม่ว่าง
เอาว่ามาสิ มึงอย่างเงียบ
ของผมไม่อะไรแล้วพี่
ไอ้คนนะ
ผมก็ไม่อะไรครับแค่อยากมาคุยกันให้รู้เรื่องเฉยๆว่ามันต้องถึงขั้นด่ากันถึงเรือนเลยเหรอ แค่นี้ครับ
คือถ้าไม่ใช่เสือใบอ่ะกูจะเป็นอีกแบบ ภูมิหลังมัน ไม่ต้องหรอก มึงก็เคยช่วยกูไปเยอะ มันว่าที่หลังมึงก็ คือถ้ามีอีกรอบนึงอ่ะเสือใบมันจะเป็นอีกแบบนึงแล้วนะ คือกูก็ต้องรักแก๊งกูมึงเข้าใจใช่ไหมตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เข้าใจพี่เข้าใจ
ไปซะ
ขอบคุณครับ
ไปฮอปเตอร์
ครับพี่
ไม่อะไรแล้วมั้ง
ครับผมเข้าใจครับ
ไปรอเล่น L2 ดีกว่าไปสภาที่เขาเรียกทำไม
หนึ่งวันพันเหตุการณ์วันนี้
ใช่คนเดียวที่มีปัญหาไก่เพียนรอบนั้นปะใช่ป่ะพี่ joseph
คนละคน
คนละคนเหรอ
อันนั้นพี่โฮป
เสียงมันตึงได้ใจจริง
มันตึงเกินเว้ย
ที่มีไก่เพียนะพี่โฮป อันนี้พี่เสือใบอีกคนหนึ่ง
พี่โจ
ให้เขา
ตึงเกินเว้ยแบบเขาก็รู้ว่าเขาก็ด่าแบบอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย
ไม่มันจุ่นตรงไอ้คอปบอกขึ้นมึงกูนี่คือคำด่าเหรอครับมันตอบใช่โอ้โห
เชี่ยแม่ง
ชอบบอย
แม่งรุ่นใหญ่จัดเลยคือผมเข้าใจบริบทนะเว้ยเพราะว่าผมก็พูด เพราะว่าตอนที่ผมเล่นวัวแบบไอ้เหี้ยสีฟ้ามันตีกันผมยังพูดเลยถามพี่เนเบอร์ดิแบบไม่ต้องตีหรอกแต่สีฟ้ามันก็ตีกันเองอ่ะ
แต่ว่าในสิ่งที่มัน
มันตีหมดแหละมันตีใส่เพื่อนหมดอเวทอ่ะกูก็ตีเพื่อนแต่กูก็สนุกไอ้เหี้ยกิจกรรมอ่ะ
ไม่แม่งไอ้พอพูดแม่งบอกไอ้เหี้ยคอปเลือนแม่งได้ตีเหี้ยคอป
ก็ให้น้องตัดขาดจากคนที่รู้สึกว่ามันจะเป็นบุคคลที่3หรือ4
ไม่เป็นไรเสียไปเขารู้จักแต่ว่า คือเขาอะ
หนูรู้สึกว่าถ้ายังพูดกันเรื่องข้างนอกแบบก็ตัดออกไปเลยอ่ะ
อารมณ์ร้อนเลย
ใช่สองแง่สองงามหรืออะไรใดๆหรือจะมีแฟน
ตอนที่กูเล่นวันไหนอ่ะ
นู่นนี่นั่น
ก็ส่งเรียนใส่กูนี่แหละแต่กูไม่ได้เป็นคนร้อนง่าย
มันเยอะเกิน
ว่า
กะจะกระทืบกูอย่างเดียวอ่ะ
ว่าแค่นั้นมัน
อยู่เวทที่เอสดีอ่ะแต่
มันน่าจะบอก
เอ้ยพี่เผลอเมื่อไหร่เมียหนูเมียพี่เจอหนูนะ
พี่
มันมาหน้าบ้านมันมาหน้าบ้านมันตัดช็อตกูลง TikTok เลยไอ้
สุดๆแล้วน้อง
ที่บอกเป็นคุยอะไรก็มาดิไอ้นั่นอ่ะที่กูแทงมันอ่ะ
นั้นพี่ปื๊ดพี่
นั่นเดี๋ยวหนู
อันนี้ไม่ไปไหนกันนะไอเตอร์ไปไหนเหรอน้องชาย
ก็ได้ครับ
สู้ๆครับสู้ๆทั้งสอง
ไปไหนกัน
ขอบคุณนะครับ
ไม่ว่า MKQ หรือ
เช็คอาการที่สภาอยู่
ไอ้ L ไอ้ MKK
ไม่ต้องไปแล้ว
เรียก LK กับ MKK ไง
บำเพ็ญพี่เลยแจ็คอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
แต่ภาพที่อยากเห็น story คืออยากเห็นมันเล่น
อือ
ได้แค่7 ใบเองอะจริงนะเว้ย7 ใบเองอะเพื่อนอ๋อเคลียร์แล้วเพื่อน
ฮัลโหลพี่ joseph อันนี้พี่แจ็คใช่ไหม
ไม่ไอ้ตะไบ
เมียพี่เผลอเมื่อไหร่เจอหนูแน่
ไอ้นี่แหลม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 
หนูชอบเมียพี่
กำลังไปกำลังกลับแลนด์พี่
พี่เนยเอารถหน่อย
มีเท่าไหร่อ่ะที่พี่ได้มา
หนึ่งพี่
อะไรก็จูอิม
อะไรนะ
หนึ่ง
พี่6 1
เอาเทสลาใช่ไหม
ไม่เดี๋ยว